สวีดัสสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุมสุขคนครับผม ผมจอดดำซิ่งนะฮะ พามาดู PC 100-2 เปลี่ยนปั๊มไฮดรอลิกมาใหม่ครับเนี่ย เปลี่ยนเครื่อง6สูบ ก็แก่ขับเองเลย ตำนานครับตำนานพี่น้อง ขุดตอยูคาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เออให้มา ฮะ แกงหิน เขาตั้งหินไม่ค่อยแล้วเนี่ย ตั้งหินให้เนี่ย ตั้งหินให้รถเนี่ย นะครับโอ้ แรงจัดครับ มาดูกันต่อครับหลังจากเราไปวิ่งดินเสร็จแล้ว ปราบนาพี่น้องปราบนา ขุดตอยูคาลิปตัส ผมเอารถ ดูการทำงานระยะยาวครับผม PC 120 100 100หรือ120นะครับไม่แน่ใจนะ แต่ก่อนเป็น120หรือเปล่า จะตกใจอย่างเรา ลูกติดบอลเนาะ โอ้ ขุดง่ายเลย โอ้ย เงี้ยใครว่าจะหนีบัดเนี่ย โอ้ พ่อแต่งครับ พ่อแต่งอยู่เนาะ ใช้ฟอร์ดไปเลย ของแท้เนาะ <laughs> โอ้ พัดลมแรงจัดครับ คุณอาตีที่คุณขึ้นเลยพี่น้อง พัดลมแรงเติบเลยเนี่ย เครื่องหกสูบนะครับ ล้มต้นไม้ครับเนี่ย โอ้ ล้มต้นไม้มาไม่ทันเลย เปิดไปแย่ใครว่าจะหนี โอ้ งัดบับ งัดบับเลยเนาะ จังเลยเนี่ย จังเลย ปราบหน้าครับ ปราบหน้า